เอิ้นพาพี่น้องมาใส่มองเด้อจ้ะ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้เนาะน้ำบ่แห้งเอ่อน้ำบ่ขึ้นเนาะน้ำแห้ง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่แม่เอิ้นเอามาใส่ไว้แล้ว นี่เขา ปลาดุกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Jangan, nanti umpan habis.
พุ่นน่ะ ป่าแป๊บเดียวได้นี่เพิ่นมาสิดเบ็ดเนาะ ปลาดุกไหมจ้ะ เดี๋ยวเอิญขอปลดก่อนเด้อจ้ะ นี่จ้ะ <laughs> ปลาดุกเนาะ อันนินไหมจ้ะ บางแน่น้องเพิ่นเอาตับไก่ชิดเบ็ดไหมได้แต่ปลาดุก เดะโฟโต้เดะ อัพอัพอัพ อ่า โอเค ว้าว นี่จ้ะปลาที่เอิญได้เนาะจ้ะ ปลาใส่มอง <laughs> ได้ปลาดุกสามตัวแต่ว่ากล้องเอิญมันตัดเด้อจ้ะเห็นบ่เบิดเนาะ ได้ปลาดุก สามตัวเนาะคำมืดแล้วเด้อจ้ะ ปลาดุกสามตัวแล้วก็เอ้ย โอ้ย เสียอะไรเหรอ แม่จ้ะ ปุ่นตัวหนึ่งไปแล้ว <laughs> ถ้าจังใดคลิปนี้เอิญกะเสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ พามาใส่มองเลยกะอันอัน เบิ่งอันน้องเพิ่นอันตบเบ็ดเนาะจ้ะ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิญกะเสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิญมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ